กนะหัวหินนะคะ
ถูกต้องครั
ที่ร้านน้องเมย์
บ น้องเมย์ มาหัวหินต้องกินร้านนี้เป็นร้านคนถิ่นราคาไม่แรงของสดและอร่อยมากพูดเลย
คราวที่แล้วมากินทุกวัน
นี่เจ๊เจ้าของร้านจำมาได้ด้วยนี่ไงนี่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 
เอาจริงเหรอเพราะเรากินทุกวันไงคราวที่แล้วอ่ะ
เออนี่
อันนี้คืออะไรคะอย่านี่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 
กะปิ กะปิสตอกุ้งครับผมใส่หมูสับด้วยนะฮะ
เออ ฮะ
มาขอกินหมูสับนี่ก่อนเลยมาก
เราไม่ได้สั่งข้าวเปล่ามาเหรอ
ลุยครับสั่งข้าวผัดครับ อืมอร่อยมาก
นัวไหม
นัว
ดูสีสันนะคะ
อืม โอ้ ไม่เป็นไรอันนี้ดีกว่าครับ นี่ฮะ นี่กะปิสตอกุ้งหมูสับนะครับมา ลุยฮะ อืม ดีมากกุ้งดีกะปิหอมเครื่องแกงดีมากอืม
ร้านนี้อร่อยแล้วอันนี้คือกุ้งชาววัง
กุ้งชาววังกุ้งชาววัง
วังหินหรือเปล่า
อืม
อ้าวตบมุกด้วยค่ะคุณ
ครับ วังอะไรดีอ่ะ ไปไปช่วยแก้หน่อยไปไปไม่เป็นแล้วเนี่ย
<laughs> มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คล้ายๆชูชีไหม
อ๋อ
ใช่
ตอนแรกจะบอกเหมือนพะแนง
คล้ายๆคล้ายๆพะแนงคล้ายๆชูชีแบบนั้น
เอออารมณ์นั้น
นี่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  มีมันกุ้งด้วยมีมันกุ้ง อือหือ เฮ้ยอร่อยอร่อยมากหอมมาก มาแล้วก็ขอนี่นะครับ น้ำปลาพริกมาหน่อยนะฮะอย่างนี้กุ้งชาววังนะครับมา อือหือ ลุยครับ โห
นัวเลยเหรอ
นัวมาก
แต่ดูดีจริงอ่ะ
อืม หอมมันกุ้งมากเลย แบบนี้
อันนี้ก็น่ากิน
ห่อหมกปลาอินทรี คือแบบมันนุ่มมากอือหืออยู่ในฝาของหอยเชลล์ด้วยมาครับ อือหือลุยฮะ โห
เนียนเลย
เนียนมาก
คุณหั่นครึ่งให้ดูเนื้อมันหน่อยสิ คุณกินไปทั้งอันอย่างนี้
อืม
ไม่มีมนุษย์ที่ไหนเห็นเลยนะคะ
นี่นะฮะห่อหมกนี้เนียนๆแบบนี้เลย่
นี
นี่ อือหือลุยฮะ ดีมากเลยอ่ะ ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรคะเนี่ย
ข้าวผัดปูจานใหญ่ร้อยร้อยห้าสิบบาท
ข้าวผัดปู
ราคาดีมาก
เชื่อไหมว่าจานนี้โอป้าสามารถกินคนเดียวได้
เชื่อครับ มื้อแรกของวัน
ถามคนอื่นไหมก่อนตอบทำไม
อือหือ แบบนี้
นี่เดี๋ยวต้องราดสิ่งนี้ลงไปอันนี้คือแกงป่าปลาทราย
ใช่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 แต่ก่อนอื่นนะครับขอเอาพริกโรยบนบนข้าวก่อน
เดี๋ยวของคุณแป๊บ บ้าจร
แกงิป่าปลาทรายแบบนี้
ง
อือหือ
แต่มันร้อนอยู่ป่ะคุณ
รอรอรอขอชิมน้ำก่อนนะ
รอก่อนไหม
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนนี่
ยังได้เอาข้าว
โอ้ ดูเดือดมากแกงป่าปลาทราย ราดบนข้าวแบบนี้นะครับนี่อย่างเงี้ย ข้าวผัดปูนะฮะอือหือ เข้มข้นจัดไปลุยครับ
หอม ปูปลามาทุกสิ่งนะจ๊ะ
อืม ข้าวดีมากด้วยมันตัวมากแล้วแกงป่าเข้มข้นมากหอมมาก ลุยครับ
แต่ร้านนี้เขาเผ็ดนะบอกก่อนเนาะ
เฮ้ย
ร้านนี้เขาแบบแซ่บอ่ะ
เผ็ดแซ่บมาก
เป็นทางแซ่บ
นี่หมึกหมึกนึ่งมะนาว
ขยับได้ไหมคะขยับได้ไหม
ได้ครับ หมึกนึ่งมะนาวครับวันนี้
โอ้โหแล้วดูพริกบอกแล้วร้านนี้คือความแซ่บนะคะขอให้ดูชัดๆก่อนนะ
ร้านนี้ความแซ่บนี่แบบ ไว้ใจได้ครับเรื่องความแซ่บของร้านนี้
นี่ กลิ่นพริกตีจมูกขึ้นมาจ้ะ
โอ้โหตีตีจมูกปับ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 เลยฮะ
เอาขออินเสิร์ตหน่อยค่ะคุณ
มา อืม ความแซ่บที่แท้ทรูนะครั่บมาครับ
นี
สวัสดีครับนะฮะลุยฮะ อร่อยมาก
สั่งอาหารอะไรมามากมายขนาดนี้แต่ไม่ต้องกลัวนะคะเรากินหมด และนี่คืออะไร
นี่ หอยเชลล์ผัดชา
อุ้ยอันนี้ดูดี
อืม หอยมาเป็นยวงเลยครับนี่ โอ้โห ลุยครับ
บ้าจริง
ต้องสั่งหอยเชลล์นุ่มมากกรุบมาก ดีมากๆนี่เสา โอ้โหดีก่อน
นี่ยำปลาดุกฟูนะคะ
วดีบอกว่าแซ่บมากขออนุญาตดูปากนะฮะปากแดงแล้ว
ร้านนี้แซ่บจริง
ร้านนี้แซ่บจริงมาฮะลุยครับ
ยำปลาดุกฟูหาอร่อยอร่อยยากนะร้านนี้อร่อยจ้ะ
โอ้โหครับเลยดีมาก
และเพื่อความคล่องคอนะคะนี
อืม่
อะไรเอ่ย
อืม ปลาทูต้มเกลือ
พูดชัดๆค่ะ
ปลาทูต้มเกลือครับ
ปลาทูต้มเกลือนะคะ
ก็คือต้มยำปลาทูน้ำใสนั่นแหละใส่ใบกะเพราใช่ไหม
เนี่ยทุกคนมาหาข่าวฉันชอบดุเธอแต่ฉันต้องต้องให้ทุกคนฟังได้อย่างชัดเจนนะคะ
อืม อืม
อ่ะบอกเลยว่าความเผ็ดด้วย
โอ้โห จี๊ดมากก็ดี
จี๊ดเลยใช่ไหมเอาเอาปลามาแกะไหมคะ
จี๊ดสุดๆอืม เดี๋ยวแกะปลาทูก่อนนะครับเดี๋ยวลุยกันนี่ปลาทูปลาทูปลาทู
ครับเอาตักปลาทูเข้ามาให้ดูซินี่ตัวเต่งๆนะจ๊ะ
อืมปลาทูเดี๋ยวลุยกันเดี๋ยวลุยกันจาก ราดน้ำแบบนี้นะครับมา
อืมจ้ะจัดไป
ลุยครับ
มันเหมือนมันเหมือนไอ้นี่ไหมต้มยำน้ำใสอย่างนี้เหรอ
เหมือนแต่มันใส่กะเพราไงต่อให้โดนนะมันแซ่บ
เออ
มันเปรี้ยวมัน
โอ้มันใส่กะเพราด้วยมันก็จะแบบว่า
นัวมันหอมมากเผ็ดร้อนมาก
เผ็ดร้อนเลยแหละ
อืม
พอดีจะลองสิ่งนี้แหละเพราะว่าคิดว่าแกงป่าไม่สู้
อืม มาฮะลุยครับ
ทำโอป้าปากเบิร์นได้พอดีถอยก่อน นะคะคุณ
แซ่บมากครับร้านน้องเมย์นะสุดยอดมากครับเฉียบ